นี่ครับพี่น้องครับโอ้ยเพิ่นเฮ็ดบองเลี้ยงบักหอย โอ้ หอยเชอรี่เด้อเนี่ยเห็นไหม เนี่ย พอได้ขายอยู่เด้
มันบักยาวนะ
นี่ยกนั่นดิเต็มอยู่นั่นยกขึ้นยกขึ้น ยังน้ำท่วมคือว่ามีป้าวะนั่น นั่น ดี นั่นอุ้ย สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์พี่น้องครับ พอกันดีคือเก่าพี่น้องครับเดี๋ยวเรา พาไปยามโตงพี่น้องครับนะครับ มื้อนี้มีโอกาสมาบ้าน ยา มาบ้านแม่ นะครับ มาบ้านแม่ อยู่ศรีสะเกษพี่น้องครับนะครับ หลังจากน้ำท่วมลงนะครับ เพิ่นเฮ็ดโตงไว้โอ้เดี๋ยวเรา พยายามโตงพี่น้องครับ ไปลุ้นเบิ่งสิพ่อได้มกพ่อได้อู้บ่เอ้ย นี่หยังวะ โอ้ยนก นะครับ ไปอู้ ยังไงนั่น
บ่เรียกบอกไหม
บ่เรียกบอกหอย เลี้ยงด้วยหรอบ่ โอ้ นี่ครับพี่น้องครับโอ้ยเพิ่นเฮ็ดบองเลี้ยงบักหอย โอ้ หอยเชอรี่เด้อเนี่ยเห็นไหม เนี่ย พอได้ขายอยู่เด้ เอาไม้มาเสียบมันอีกเดี๋ยว ผมจะเอาไม้เดี๋ยวผมจะบอกเพิ่นเดี๋ยวเอาไม้มาเสียบ โอ้นก ไปครับพี่น้องครับ นั่น นั่นห้อยหยังนี่วะ ห้อยหยังกินวะ ว่าแม่นกระแต้วะ โอ้น้ำท่วมดำไปเลย เนี่ย มีบ่ คือบ่ บ่มี นี่ครับพี่น้องครับ คืออยู่ มี นี่นะครับพี่น้องครับ มีอยู่ เสื้อนี่ลงมาเบิ่ง ถอดเกิบลงมา ลูดขึ้นมาเบิ่งดิ นั่น นั่นมีแต่ปลาตัวนั้นน่ะ
เฮ้ยโถ มันบักยาวนะ
นี่ ยก นั่นดิ เต็มอยู่นั่น ยกขึ้น ยกขึ้น ยังน้ำท่วมคือว่ามีปลาวะนั่น นั่น ดี นั่น อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่นะ
นะ ดี มาใส่ หยุมใส่เลย บ่ ตอนนั้นมัน เออ ตอนดีๆ
เดี๋ยว
ปล่อยทั้งนั้น เออ ใจเบิ่ง จากเอาเบิ่ง เออ
เดี๋ยว
ต้องเอาถึงผมเลย
เนาะ เออ
อ่านเร็วๆ เร็วๆ เนี่ย เอา ตอบมือมาเลย ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
อ่ะ นี่ นี่
ปลาน้อยๆ มา
เอาเบิด ลูกเพิ่นเบิดเด้
ละ
เอ้ย แจ๋ว โอ้ พอได้ ใคร พอได้หมก เดี๋ยวอันนี้ค่อยมาเอาอีกค่ำๆ นั่นน่ะ บ่ ใส่เบ็ดปลาพอสิได้นี่อยู่บ่นี่ โอ้ได้หอย ได้ปลาคอหน่อย มกหน่อยหนึ่งพี่น้องครับ
โอ้ย หมกหน่อย
เอาอีกรอบหนึ่งอุ้ยกุ้งเนี่ยเพื่อน
ไปเก็บเอาบักหอยยาน บัก
เรา
เลี้ยงบักหอยไว้
เป็นตามีป้าอยู่บ่วะนั่น
ใส่เบ็ดนั่นบ่ เด็กเขาว่ามีปลาอยู่เขาว่า อ้าว
ต้องถามบักนั่น
ถ้าใส่ตัวนี้เป็ดตามีอยู่ แต่ทางฝุ่นบ่แม่
โอ้ได้อันนี้อยู่เดี๋ยว มาอีกรอบนึงกันนะสิโอเค เอาครับพี่น้องครับฝากตอนพี่น้องสวัสดีสักก่อนพามายามโตงพี่น้องครับ ได้เกือบพ่อหมกนะครับ <laughs> เดี๋ยว ถ้าเบิ้งมือแรงมันสิลงบ่นะครับเดี๋ยวเรามายามอีกนะครับผม นี่เอาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยพี่น้องครับ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ้งในแง่คือเอาเพราะว่า มาถือโอกาสมา บ้านแม่นะครับผมอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับน้ำมันพึ่งท่วมไปนะครับผม ก็ถือโอกาสไทยพี่น้องได้เบิ้งคือเอาครับผมกับ น้องใบฝน พบปะกันคลิปหน้าคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ